จัดว่าเป็นหนุ่มที่เรียกว่าฮอตอยู่ในขณะนี้จนมีข่าวลือออกมาว่าหนุ่มบอยปกรณ์มาแรงแซงหน้าณเดชน์ไปซะแล้ว งานนี้เจ้าตัวถึงกับขำเหมือนเราเลยนะคะ <laughs> พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีใครดังเกินหน้านักแสดงรุ่นน้องแน่นอนค่ะ
ไม่แล้วพี่โอ้โหดูจากพรีเซนเตอร์ณเดชน์เขามีครบทุกอันแล้วอะไรเงี้ยความจริงก็ชอบก็จะมีแบบว่าเอาผมไปจับคู่กับหมากบ้างคู่ณเดชน์มั่งหรือว่าเอาณเดชน์กับหมากมาคู่แข่งกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมก็ confirm เลยว่าทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้มีใครจะมาแข่งหรือว่ามาน้อยใจมาแย่งอะไรกันอะไรเงี้ยเวลาที่มีคนได้งานโดยเฉพาะณเดชน์เนี่ยณเดชน์จะเป็นคนที่ตอนนี้ก็ถือว่าไปไกลสุดแล้วก็มีงานเยอะสุดใช่ไหมครับผมกับหมากก็ยินดีกับเขาด้วยไม่มีใครฮอตกว่าณเดชน์แล้วล่ะครับผมว่า <laughs> ฮะก็ณเดชน์ตอนนี้ก็คงฮอตสุดแล้วไม่น้อยใจครับแต่แค่งงว่าเอาไปเทียบกันทำไม <laughs> เพราะว่าผมไปเทียบกับณเดชน์ไม่ได้ครับชื่นชมณเดชน์เป็นคนที่มีธรรมชาติดีมากๆแล้วก็ผมก็รู้สึกชื่นชมน้องแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยโอ้ยมันไม่มีใครมาแย่งกันอยู่แล้วเราคงไม่มีใครกล้าไปแย่งกับณเดชน์ด้วย <laughs> คงสู้ไม่ไหวครับ
เอาสู้ไม่ไหวซะแล้วนะครับ แม้ว่าจะดังไม่เท่านะครับ แต่มีงานเรื่อยๆแบบนี้หนุ่มบอยเขาบอกพอใจแล้วล่ะครับ